สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำแบบจำลอง DNA โดยเมื่อทำเสร็จก็จะมีลักษณะคล้ายๆดังนี้นะครับ โดยวัสดุที่จะใช้ทำก็มีดังนี้นะครับ 1. แม่พิมพ์ DNA 2. ฐาน 3. สายพลาสติก 2 สีที่เอาไว้เชื่อม DNA แต่ละชั้น แล้วก็ 4. ตัวเชื่อมที่มีลักษณะคล้ายๆน็อตพลาสติกนะครับ โดยตัวเชื่อมก็จะแบ่งเป็น 3 แบบ 1. คือตัวเชื่อมที่มีน็อตอยู่ตรงกลางและมีแท่งตรงมาทั้งสองด้านนำไว้แปะตรงฐาน 2. ตัวเชื่อมที่มีแค่น็อตนำไว้ปิดตรงส่วนหัว และ 3 คือตัวเชื่อมที่มีแท่งตรงออกมาจากน็อตนำไว้วางคั่นแต่ละชั้น โดยวิธีการทำก็คือนำตัวเชื่อมที่เอานำไว้เชื่อมฐานเสียบลงไปก่อน ต่อไปนำแม่พิมพ์ DNA ที่มี AT กำกับไว้ เสียบเข้าไป เสร็จแล้วนำตัวเชื่อมที่เอาไว้เชื่อมระหว่างชั้น เสียบเข้าไป แล้วนำแม่พิมพ์ DNA ที่มี CG กำหนดไว้ เสียบเข้าไป แล้วทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จ แล้วชั้นสุดท้ายให้ใช้แม่พิมพ์ที่เอาไว้ปิดส่วนบนสุด เสียบลงไป เมื่อทำได้ลักษณะคล้ายๆแบบนี้แล้ว เราก็จะเริ่มนำสายพลาสติกมาเชื่อมแต่ละชั้นของ DNA เข้าด้วยกัน โดยให้เริ่มทำจากด้านบนไล่ลงมาสู่ด้านล่าง ทำลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ เมื่อทำสีชมพูเสร็จแล้วก็ทำแบบเดียวกันกับสีฟ้า เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบจำลอง DNA ที่สมบูรณ์แบบนะครับ ขอบคุณครับ